ซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกทุกคน ขอบคุณค่ะ
โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับ Kisuya Upper นะครับ แล้วคุณอาร์เตมิสนะครับกับ
วันนี้เรียกชื่อถูกด้วยเว้ย
Resident Evil 3 นะครับ กับ EP 2 แล้วที่เราได้ mission ตอนนั้นคืออะไรนะ ให้ไปติดเครื่องรถไฟที่โรงไฟฟ้า
ทำยังไงก็ได้ให้เครื่องมันเดินอ่ะ
รถไฟวิ่ง มึงจะทำยังไงก็ได้ให้เครื่องมังเลิง แล้วก็มีติด parcel ไว้ 2 อัน เอ้ย อีตัวเพชรด้วย หาเพชร3สี โอเค เราไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ทางกลาง
เดี๋ยวเรามาดูระหว่างตัวเต็มกับตัว demo เพราะมันสายเดียวกัน
ว่า ไม่หรอกแต่ชุกนี้นะ มันไม่มีใครใส่เหมือง ไม่มีใครเหมืองเรา
โอ้ยเขาอยากใส่ไหม เกาะอกขนาดนี้
จะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่
More survivors.
เราควร
รอ
Gotta get that train moving.
ซอมบี้ กัดคอมากเลย
ตัดสินใจดีว่าเราควรจะยิงอีนี่หรือเราควรจะเก็บไว้ดีกระสุนน่ะ
ยิงตัวเองกันเหรอ
หมายถึงเก็บกระสุนไว้สิ ไม่ได้ยิงนี่ล่อให้มันมาออกมาไง เดินตามเจ้มา เดินตามมาเนี่ย เดินตามเจ้มา สักพักแม่งเดินตามเข้าซอยมา
เดี๋ยวนะ เมื่อ EP ที่แล้วอะขามึงกระเพกอยู่เลยนะ
<laughs> เขา recovery ตัวเองได้ไง มึงอะไม่รู้เรื่อง โห
ยิงยิง
ยิง ยิง ยิง
มันจะปิดตัวอยู่แล้ว
<laughs> หัวเราะดังอะ หัวเราะอะไรขนาดนั้นนะไม่เข้าใจตัวเอง อุ้ยมันล็อกหมดแล้ว มันยังล็อกเหมือนเดิมเธอ
เหมือนเดิม มีรถไฟมีรถไฟ
ไป รถไฟจะไปโคราชอ้าวตดดังป้าไปล่าบุรีอ่ะตดอีกที เธอเป็นคนร้องเพลงแบบนี้ได้ยังไงฮะ หูเต็มเลยอ่ะ ยังมีเหมือนเดิม
Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go?
คาร์ลอสฉันถึงถนน
See a big transmission tower?
หลักแล้ว
That's the substation.
เห็น Mission Tower นั่นไหมคือโรง
You'll have to circle around through an alley to your right to get there.
ไฟฟ้า ต้องไปเปิดสวิตช์ที่ นั่น
You mean the alley that's on fire?
แกจะให้ฉันลุยไฟไปเหรอฮะ มันจะไม่ใช่หลวงปู่เข็มนะ
Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames.
ก้าวแรกไม่ไปเลยหรอกนะ
ก้าวที่2นี่
ตาย
<laughs> ไฟเริ่มไหม้สะบง พอก้าวที่3หงิกอย่างนี้ โอ้โห มันอ้วกใช่ไหมอะหรือยังไง เดี๋ยวเราต้องหา เดี๋ยวก่อนนะ เราลุยไฟไม่ไล่
มึงพูดจีนทำไมเนี่ย
<laughs> ติดเป็นคงพูดไม่ชัก เราต้องหาสายยางมาดับเพลิง เพราะไฟเนี้ยมันเป็นไฟที่แรงมาก
โอ้ย ไฟร่านเหรอ
<laughs> ดับยาก
ลุกโชนขนาดนี้
ดับยาก ไฟนี้มันไฟที่แรงมาก ดับยาก แล้วคิดดูสภาพอ่ะเอารั้วไปกั้นซอมบี้แล้วเอาอะไรนะตัวถ่วงสองอัน
อืม
ไปไว้ตรงขา มึง คิดดูคิดดูให้ดี
คิดคิดดูให้ดี
ยิง คือใน Play 4อ่ะจะยากกว่า PC นิดนึงนะเพราะว่าคนที่เล่น PC ก็จะแบบเล็งง่ายมากเลยฉันเทพวิ่งไวนู่นนี่แต่ลองมาเล็งในตัว Play ดูสิแล้วจะรู้
มันไม่ได้เหมือนเมาส์ที่แบบว่า
ใช่ เมาส์คือแบบมันอิสระมากแต่เนี่ยเห็นปะ แทบจะแบบยากมากที่จะได้ headshot
ในเพลย์คือมันกดได้ ทีละนิดเลยกว่าจะแบบถึงหัวอะไรอย่างเงี้ย
กว่าจะถึง head แล้วนี่คือแบบต้องใช้แบบประสบการณ์มากแค่ไหนกว่าจะได้ headshot อ่ะ
เออ
ดูดิ
กว่ากระสุนจะถึงหัวซอมบี้จะถึงตัวอยู่แล้วจ้า
เนี่ยดูดิ
แล้วเปลืองกระสุนมาก
แล้วคือเราต้องพยายามให้ได้จุดนะคือแบบหมายถึงว่าเวลามันเล็งไปมันจะเป็นจุดงี้ใช่ปะเพื่ออะไรรู้ปะเพื่อให้ได้แบบ
อืม
critical rate hit อะคือแบบยิงแล้วหัวกระจุยอะไรเงี้ยในนัดเดียว แต่จริงๆแล้วควรประหยัดกระสุนเพราะว่ากระสุนเป็นสิ่งที่หายาก
ช็อตกันใหญ่เลย
ช่วงเนี้ยไม่ค่อยมีตังค์
ก็เนาะ ก็เขาก็สั่งปิดกันเยอะเนาะ
ก็ปิดกังอย่างเงี้ยแหละมันก็เลยไม่ค่อยมีตังค์อย่านะเดี๋ยวมีเสียงเคาะประตูนะถ้ามีเสียงเคาะประตูนี่กูไม่ช่วยนะ
ใจ ใครมาเยี่ยมเหรอ
เชิญเลยจ้า เชิญไปไหนอ่ะ
ตามมาตามมา
ตามมา เดินมาทางนี้สิ
เดินทางนี้สิเดินมาทางนี้สิเดินคนเดียวเสนอเกินไปอุ๊ยเกิน 8โน้ตยัง
เกลียด คุณ อ้าว
เดี๋ยวเสียตังค์
คุณกิติคะคุณกิติตอนนี้ประชากรหน้าคุกเต็มอัตราแล้วนะคะคุณกิติตอนนี้ประชากรหน้าคุกนี่เต็มอัตราแล้ว
ไม่เอา
โอเคบริหารจัดการของก่อน เพราะว่าเราต้องเก็บของเพิ่มเรื่อยๆเคย
ตอนมัธยมเคยเรียนพิมพ์ดีดปะ เคยนิ้วตกล่องลงมาในพิมพ์ดีดปะ
อย่าให้พูดเลย เคยหนังเล็บเปิดไหมล่ะ
แป๊กลงไปอย่างนั้นนะ
ค่ะนี่ไงมันมีบอกว่าให้เราสำรวจนี่คืออะไรอ่ะได้อะไรมา
เฮ้ยกล่องสวยจังเลยอะ
ซื้อไหมล่ะ
กล่องเหมือนพวกแอนนาซุยอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
อืม
เนี่ยให้ดูใกล้ๆหูซูมได้ด้วยอ่ะ ดูดิ ดีเทล
นี่เพชรสีแดง
นี่ เพชรหนึ่งอัน
ในตัว demo ไม่มีนะจ๊ะกล่องนี้
ใช่ใช่ได้เพชรหนึ่งอัน นี่เดี๋ยวเราจะเอาเพชรนี้ไปใส่ที่รถไฟ ต้องรีบทยอยเอาไปใส่ด้วยนะ
อ๋อสำหรับเก็บสามอันแล้วไปใส่ทีเดียวไม่ได้เหรอ
ได้แต่ว่าแบบกลัวลืมไง เกมนี้ไม่ต้องมีอะไรมากหรอกพยายามจำให้ได้เยอะที่สุดแต่ว่าเราต้องทำอะไรเพราะไม่งั้นลืมจ้า จริงๆแล้วเนี่ยโอ้ยนี่ไง ได้แล้วหนึ่งตัว มีอะไรไหมตรงเนี้ยไม่มีแล้ว
ไม่มี
นี่ไง trophy ฮัลโหลชาลีตุ๊กตาตัวนี้ชื่อชาลี เมื่อวานเนี่ยบิ๊กซีนีมาฉายหนังเงียบของชาลีแชปลิน
ชาลิชาปิน
ที่ชาลีโกหก
ที่ชาวีโกหก
สิ่งที่น้องต้องห่วงตอนนี้คือหนังหน้าของน้องชลลี่ คือแบบเล่นอุ้ย เธอ
เธอมันยิงไม่โดนหัวด้วยแล้วหัวสั่นดอกแดก
ดูนี่ไง critical rate ที่จะเป็นอย่างนี้เว้ย
หัวสั่นดอกแดกอย่างนั้น
เออมันกวนเข้าใจปะแบบ
หัว
จะยิงแล้วก็หัวแบบหัวสั่นก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอย่างเงี้ยอุ้ยมันตาย
หัวสั่นดอกแดกดอกแดก หัวสั่นดอกแดกนั่งน้ำลายไหลค่ะ
อุ้ยตกใจ อันนี้กูตกใจจริงอันนี้มึงกูตกใจจริงกูไม่ได้ stand-in นะเมื่อกี้
คุณตำรวจคะ
คุณตำรวจ อย่ามาค่ะตรงนี้ไม่มีคนตายนะคะ
เธอจะตายมันจะใกล้ใกล้ไปแล้ว
คุณตำรวจอย่ามาดิฉันยังไม่พร้อม
มันยังไม่ลงสักที
อู้ยังไม่โดนเลยอ่ะ โอ้
เห็นไหม
โอ้ยโดนจนได้เลยอ่ะคือ3 นัดแล้วอ่ะหัวแบบ หัวมึงน่าจะแตกตายไปแล้วอ่ะคิดดูดิ
คิดดูให้ดีเล่นอีกแล้ว
นี่แกอย่าเกินอย่าเกินอย่าเกิน3 วินะ
ลุกเนี่ยมึงจะลุกขึ้นมาได้หรือไม่
เออสักทีเถอะ
เปลืองกระสุนมาก
มากอ่ะจริงๆเราไม่อยากเปลืองกระสุนกับซอมบี้เยอะขนาดนี้
ในรถมีอะไรไหม
ไม่มีเห็นละ
เนี่ยมีลัง
มี อ๋อ มีก็มีผงดินปืน คือ เข้าใจไหมว่าในรังมีผงดินปืน
อืม
เมืองเนี้ยเขามีถังและถังแก๊สถังน้ำมันอ่ะอู้
อุ้ยมันลุกขึ้นมาได้ด้วย
แล้วก็มี ถังดินปืนมึงมันวางอยู่เต็มเมืองเลยอ่ะ
มันอีตัวที่ลงเมื่อกี้ปะ
ใช่ คือมึง คืออะไรอ่ะมีทั้งถังดินปืนถังอะไรแบบวางอยู่เต็มเมืองอย่างเงี้ย เราต้องหาที่ตัดโซ่ไม่มีตรงนี้แล้วว่ะ ไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
แสดงว่าตัวเนโมกับตัวเต็มอะเปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยน
เพื่อจะได้ไม่ต้องแบบ รู้ <laughs> ก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลย
เออ ไม่ต้องอุ๊ย โหตรงนี้แม่งมี2ตัวเลยอ่ะจากตอนแรกมีตัวเดียวนะเว้ย ไม่ต้องรู้อู้ critical rate hit
มึงไม่ไว้ใจมันใช่ไหม
กูไม่ไว้ใจอยู่แล้วตอนเนี้ยอะไรก็ตามกูไม่เคยไว้ใจ เฮ้ยนี่ไงได้
ตายแล้วตายอีกตายซ้ำตายซาก
รหัสเปลี่ยนปะ937จำไว้ด้วยนะ937จ้าจำไว้ด้วยนะจ๊ะ
เออแต่เมื่อกี้มันมีวงซ้ายวงขวาใช่ไหมมันเป็นรหัสอย่างนี้ใช่ไหม
มี
อ้าวแล้วไม่ดูอ่ะ
หมุนไปทางเดิมก่อน ทางซ้ายก่อน ซ้ายสิซ้าย
แล้วเมื่อกี้รหัสอะไรนะ
973 เออ937
93937 ยังไม่ทันไรเลย
<laughs> เป็นคนอัจฉริยะยังไม่ทันไรเลย เกลียดคำว่ายังไม่ทันไรเลย เนี่ยดูมันเดินดิกวนตีนขนาดเนี่ย
หัวสั่นด็อกแดกด็อกแดกอยู่
มึงติดเรท AGI ป่าวะเนี่ย เดินแบบเนี่ยดูเดินดิ เนี่ยแล้วคิดสภาพว่า PC จะไม่เล่นง่ายกว่าได้ไงอะ
ธรรมดาก็เล็งยากอยู่แล้วนะนี่ก็จะ
มึงกูไม่เข้าใจว่า อุ้ย ต้องออกมาซ้ายนะต้องออกมาขวานะ เอาไป นี่พยายามมากเลยอ่ะ โอ้ยจิ เฮ้ยมาจากไหนวะมองไม่เห็นเมื่อกี้มองไม่เห็นจริง อุ้ยเจ็บแล้วอ่ะ เจ็บแปลบขึ้นมาทันที อกหักใช่ไหมแบบนี้เกินกี่วิละนับด้วยนับด้วย โอ้ยเข้าไปที่ไอ station นี้ก่อนปะวะเฮ้ยไปเอาไข่ safe ก่อนดีกว่า
937
เธอแน่ใจนะ
มือซ้ายมือขวาใช่ปะ
เออ เธอแน่ใจนะ
937 937
อุ้ยมีกระสุนตรงนี้ดีจังเลย
อุ้ย
ตกใจอะไรวะ
โอ้แล้ว
นี่สาหลบแล้วนะเนี่ยคือในเกมเนี้ย perfect dot ก็คือหลบยากขึ้น คือไม่ได้ใช้ได้แบบตลอดอะคือเหมือนแบบนี่พยายามใช้มา2 ครั้งแล้วนะ ไม่ได้เลยอะ ไม่ได้เลยอะค่ะ แต่ critical rate hit นี่เล็ง น่าจะง่ายขึ้น โอเคตายห่าแล้ว นี่ไงเจอนี่บันทึก จริงๆเขาให้ไปหาเบาะแสนะต้องมาที่ห้องนี้ก่อนแล้วไปหาเบาะแสแต่เราดันรู้แล้วไง
เราไปเอารหัส
เราไปเอารหัสเลย เป็นคนรู้อะรู้ดีอะ ใคร
ไม่ต้องมีใครบอก คุณฉลาดเอาขนาดนี้
คนฉลาดเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละครับพี่ อะไรนะ
937
9 3 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 3แล้วก็7
เจ
<gasps> เก่งมากเลยไง ได้เหมือนเดิมอ่ะได้ก๊อก
ถ้าเมื่อกี้เปิดไปออกก็คือไม่รู้แล้วนะ
<laughs> ได้เหมือนเดิมได้ตัวนี่นะครับที่ประกอบปืนอันนี้เป็นปืนอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงเป็นปืน ขอดูปืนนี้ก่อน ไม่ได้ดูปืนที่จิวใช้เลยอ่ะ handgun นะก๊อก19ปกติจิวจะใช้ซามูไรเอจไม่ใช่หรอทำไม ภาคนี้แบบใช้ปืนแบบ
เอาไปฉายหนีบไปตรงไหนอะ
ตรงหน้าอกนี่ไงมีสายอยู่เธอไม่เห็นไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
เธอน่ะมันไม่รู้เรื่องอะไรเลย พยายามหมุนมุมกล้องให้แบบ smooth เราเข้าไปในนี้กันเถอะ มีมาอีกไหมอุ้ยนี่ไงมีจริงด้วยว่ะ กูรู้แล้วว่ามึงจะไปไหน จะเดินชนกำแพงอีกนานไหม เปลี่ยนเป็นมีดกันมันน่าจะยังไม่ตายเชื่อเหอะ ตายปะวะ ตายแล้วแหละ มีความไม่ไว้วางใจตลอดเวลาเลยอะ
อะไรอะ สายดับเพลิง
สายดับเพลิงไง นี่คือไม่ได้เก็บแบบ ตามเมมโมเลยอะ โอ้ยแล้วเราจะไปหาครีมตัดเหล็กนี้จากไหนอะเรายังไม่เจอเลยอะ
เอาไปซ่อนไว้เลยไม่รู้นะ
เออ ไม่เจอเลยพูดจริง คือในภาคนี้คือเอาครีมตัดเหล็กไปซ่อนไว้ไหนก็ไม่รู้อะ นี่ก็เลยแบบต้องพยายามใช้กระสุน ก็ธรรมดาไปก่อนอะ มีเยอะมากตอนเนี้ย
This must be the subway company's offices.
นี่มันน่าจะต้องเป็น Subway Company Office นะคือเป็นหน่วย
Huh. Nothing.
ก็คือตอนนี้เรายังทำสวิตช์อะไรไม่ได้ นี่ไง Hizbal Subway นะครับ Station which the train will stop นะ คือตอนนี้รถไฟหยุดอยู่นะฮะ with the struck เพราะมีเหตุขัดข้องที่โรงไฟฟ้าเหรอ ต้องไปเปิดมาโห
โรงไฟฟ้าอีตรงที่มีซอมบี้เยอะๆไปแค่นะ
มึง ใช่ที่เราต้องไปดับไฟอ่ะแสดงว่าเราต้องไปตรงนั้นก่อนเลยอ่ะ มันตายยังวะ ตายแล้วนะ โอเคไปที่ ตรงนู้นดีกว่าไปดับไฟ อุ๊บอึกอุ๊บอึก อย่าลุกขึ้นมานะ ในห้องนี้ เฮ้ยได้ยินเสียงตุ๊กตา เนี่ยไม่ได้ช่วยฟังเลยเนี่ยเห็นไหม ไปนะครับตอนนี้จะลอง เล่นแบบนี่เรายังไม่ได้ save ใช่ปะ
อืมยัง
ยังไม่ได้ save เลยอ่ะ ต้นไม้ เก็บต้นไม้ไปดีไหมเก็บไปเถอะ เผื่อไว้
นี่คือโรงไฟฟ้าใช่ไหม
โอ้โห
ตาย ตายแล้วยังกระเด็น ตายซ้ำตายซ่าตายอีกแล้ว
กระเด็นมาก ช็อตเมื่อกี้คือกระเด็นเร็วมากเลยอ่ะ
กระเด็นเหมือนผมเป็นกบชัยโยอ่ะ
เออแบบกระเด็นขึ้นมา
อ่าชัยโยอ่ะ
อันนี้เก็บไว้ก่อนเพราะยังเก็บไม่ได้ของเต็ม
อืม
ไปดับไฟก่อน
มีบันไดเลื่อนด้วย
เดี๋ยวกล่องอันนั้นมันบังไดค้างลงมาเฉยๆนี่ไงตอนนี้หวังว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เจอเนเมซิสเนาะ ก็ดับไฟตรงนี้ก่อนเลย ดับไฟแล้ว
รางวารีพิฆาตมา
ว่าเดี๋ยวเขาจะพิฆาตมึงก่อน
อ่า หายไปแล้วนะ
โอเคตอนนี้เรา ปิดไฟแล้วตอนนี้ไม่มีตุ๊กตาแล้วอ่ะ นี่คือ repair ซ่อม
หรอทำไมเขาว่ารีแพ้ฉันไม่
<laughs> เธอคิดดิเธอคิดไม่ดีอ่ะเธอเป็นคนคิดไม่ดีอ่ะ
คำว่า repair อะ
ไม่คิดงี้ดิเธอเป็นคนคิดไม่ดีอ่ะ เป็นคนคิดไม่ดีนะเราอ่ะเนี่ยคิดไม่เคยดีเลย นี่ไงที่ตัดโซ่แล้วเดี๋ยวต้องกลับไปตัดเชื่อไหมกลับไปตัดทุกอันเฮ้ย
Is someone in here?
เสียงกุกแก๊กกุกแก๊กมันไม่น่าไว้ใจ
มีคนอยู่ มีใครอยู่ในนี้เหรอเปิดดีไหมอ่ะ
แต่มันล็อกอยู่อ่ะ
หรือเราต้องเปิดวะ
ใช้คีมตัดโซ่
เออเปิดดีไหมอ่ะเปิดเถอะ อยากรู้ เราเล่นเกมนี้เราต้องมีความอยากรู้อยากเห็น
อ่ะอยากรู้
ถ้าเกิดมันมีซอมบี้ข้างในอ่ะ
ก็ปิด
<laughs> ไหนขอดูหน่อยสิ
เป็น cutscene ด้วย
ดู cutscene อ๋อมีคนรอด
UBCS?
UBC
Careful, careful. Come on, don't look at me like that, all right? I'm not unaffected.
Okay, let's take care of it.
No, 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 wait, please!
โอ้
What the fuck?
ยิงหัว
โดนกัดเหรอ
He might have been infected.
เมื่อกี้ผู้ชายคนนี้บอกว่ามันยังไม่ได้โดนกัดนะ จิวก็บอกว่าเขายังไม่ได้บอกเลยว่าเขาติด เชื้อ
And what are you, UBCS, killing your own people?
เธอเป็นหน่วยสตาร์เหรอ พวกนี้ไงก็ต้องตายอยู่แล้ว
He would have turned.
พวกเธอส่งมาให้ ฆ่าทีมเดียวกันเหรอ
Where's your sense of self-preservation? Go back to the subway station.
นี่คือนิโคลายนะครับ
We don't need a bleeding heart like you getting in the way.
บอกให้เราไปนั่งคอยที่ Subway Station นะครับ ไม่ต้องทำอะไร อ้าวก็ดีสิให้ไปนั่งรอเลยอ่ะไม่ต้องหาของ
อืม
จะให้มาทำไมอ่ะโอ้มันยิงกระบาลเลยอ่ะเธอ
หูสาน่ะ
เออยังไม่ทันได้รู้เลยอ่ะว่าติดเชื้อหรือไม่ติด
ตัวโคตรโคตรตัวประกอบเลย
เออ มีอะไรอ่ะอ๋อนี่ไง Training Log July วันที่10นะครับ Stuck Person Umbrella Corporation have a job อ๋อเหมือนเป็นไดอารี่ของเขาเว้ยคือแบบประมาณว่า เคยเป็นนักโทษมาก่อนแล้วคือแบบ
อืม
Umbrella Corporation เนี่ยยื่นข้อเสนอให้แบบมาทำงาน
ให้เป็นตัวทดลองอย่างเงี้ยเหรอหรือเปล่าทำงาน
ไม่ให้มาทำงานในหน่วยของไอ้เนี่ย UBCS เออนี่ไง move นะครับ อ๋อ คือ UBCS เนี่ย เกณฑ์คนเว้ย คือแบบเกณฑ์คนแบบ พวกนักโทษทหารเดียนตายหรืออะไรพวกเนี้ย ให้มาเป็นหน่วยรบ
ก็เหมือนว่าเออถ้าตายไปก็ไม่ได้เสียดายอย่างนี้ถูกไหม
เออ เหมือนอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ
เป็นหน่วยแบบออกรบไปก่อน
ก็คือมาทำ mission แต่ละหน่วยก็จะถูกส่งมาให้ mission ต่างกัน ฉันว่าเรา save ก่อนดีกว่า โอเค ตอนนี้น่าจะนานแล้วสำหรับ EP นี้ เดี๋ยวขอ save ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาต่อ EP หน้ากันดีกว่า
EP 2.5
ใช่ EP เดี๋ยวก่อน EP 3 ก็ได้ไหม เออ โอเคนะครับ ไงวันนี้เดี๋ยวขอ save เกมก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาต่อใน EP หน้านะครับ ซึ่งจะลงเร็วๆแน่บอกเลย เดี๋ยววันนี้Kisuya Upper และคุณอาร์เตมิสก็ต้องลาไปก่อน
อา เตมิส
<laughs> เมื่อกี้เรียกชื่อตัวเองแล้วอาร์เตมิส
ชื่อตัวเองชัด
อาร์เตมิสนะครับต้องลาไปก่อน ไงเดี๋ยวมาพบกัน EP 3นะจ้า วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย